ไปจั่งใดมาจั่งใดลูก ฮะ โพสต์แล้วโพสต์แล้ว บ่ทันได้สัมภาษณ์อยู่ล่ะไปแล้วฮะนี่ โอ๊ยบ่ทันได้อั่นบ่ทันได้จบอยู่แหมสมาเงิดแท้บาดนี่
ไอ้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 
ฮะ
นุ่มนุ่ม
ครับ
โจกเงินโจกเงินไปหารอยมาใส่ใส่หมองนี่ให้เราในหน้าเดี๋ยวเดี๋ยว
จกใส่ให้มาลอยเดียวนึงไว้ใส่มาจกไปหาลอย
โอ้
โอ๊
ใส่
ยเอามาโจกมาโจกมา
ยเนาะ
ให้มาลอยเดียว
มาโพด ฮะ
มันบ่มีให้มาลอยเดียวนึงแม่มึงเนี่ยกันไหม
โอนได้บ่แม่
ฮะโอนได้โอนได้
โอนได้บ่
พ่อพี่
ลูก เป็นหมื่นก็บ่ตีบ่ฮีได้ล่ะ ฮะโพดโพบักโม่บักแตงอีหลีว่ะแม่ใหญ่นกเอ้ยจะปล่อยลูกปล่อยเต้าจะมาแบบใดนี่ ฮะ มาแบบใด
เห็นกันไปตั้งแต่มานี่เห็นกันไป
หึ
เพื่อเพื่อจะมาพอ
เห็นไอ้หมอดไป
ฮะ
เห็นแล้ว
ห่วย
ขอถอดเกือบบ่
มันบ่ทันได้ครบเด้
ซักซักบ่ละ
เหลืออันบัดนี้เหลือไหมไทยบ่ทันได้ครบอยู่
เออเดี๋ยวจะจะแล้วจะพอจิมาดอก
เออ
วันนี้ลูกแพรมาก่อน
มอดมาแล้วครับมอดครับมุดมาแล้วบัดนี้ก็มาลูกแพรบัดนี้เหลือไหมไทยบัดนี้ เหลือไหมไทยเหลือแม่ใหญ่
ทายอีหยังเดี๋ยวก็ทายอย่างไรเดี๋ยว
เอา
กระทายซุปเปอร์สตาร์เนาะ
ซุปเปอร์สตาร์ปะนะซุปเปอร์ตาซุปเปอร์ตา มาโพดโพบักโม่บักแตงแท
ซักบ่ละไอ้เกือบ
้
อ่ะ
ซักบ่เกือบ
ซักบ่เกิดว่าติ
โอ้ยเธอโทษโทษไอ้หมอดมาหาก่อน
ฮะ
โทษไอ้หมอดมาหาก่อน
มาเดี๋ยวโทรศัพท์อยู่นี่เด้อ
โทรเอิ้นไอ้บอดมาหาติ
พออะไรเงียบไปก่อน
มาพ้อมาพ้อเล่าพ้อกอแล้วบัดนี้
มาสวัสดีมาสวัสดีแม่สุภาพก่อน
อือ
สวัสดีสวัสดีแม่สุภาพก่อน
โอ
เดี๋ยว้ ซักบ่ได้เกือบนี่ไหม
โอ้ยยังดอก
เพราะว่ามันเหม็นเกิน
ไอ้หยังมันถือกินบ่ <laughs> มาโพดโพดแท้โอ๊ยบ่คิดว่าผันว่าสิมี อ่าลูก
เข้าไปได้บ่นี่
มาได้ตัวเนาะลูก
เข้าไปได้บ่
ได้ มันหกก็อดสามานตัว
ปล่อยคือบ่ได้แต่งหน้าเจ้าคือแต่งหน้าใช่ไหม
เอาบ่เป็นหยังข่อยแต่งจั่งซี้แต่ใดมาแต่ใด
อ้าว
อืม
ก็เมียพ่อใหญ่สงกรานต์เนาะเมียไป
เอา ข่อยก็เป็นอันข่อยก็เป็นอันเสี่ยวแม่ใหญ่นกน้อยแหมเลาเป็นจั่งใดแม่ใหญ่นกอะซุมื้อนี้
โอ้สวัสดีครับ
ครับ
ขออนุญาตได้ไหมขออนุญาต
ครับ เอา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่เป็นหยัง ครับผม ครับผม เอาอยู่ดีมีแรงลูกเต้าร่ำๆรวยๆโชคๆหมานๆตั่วเฮ็ดจั่งใดมาแบบว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาเสื้อไผ่
เออ มาสะใภ้
ครับ
สะใภ้มาสะใภ้แม่สุภาพสะใภ้นี่มาสะใภ้แนวใดน้อน้อบ่ทันได้เข้าใจบ่ทันได้รู้เรื่อง
เจ้าเสี่ยวเท่าใดแม่เนี่ย
ฮ้วย ข้อยก็สิเอาเต็มนั่นตั่ว
เจ้าเสี่ยวเท่าไหร่
ข้อยสิเอาเต็มนี่แหล้ว
เดี๋ยวบักแพ้สิให้
ข้อยสิเอาเต็มนี่
เดี๋ยวบักแพ้สิให้
โอ้ บ่คิดบ่ฝันเลยว่ะ
ข้อยสิเอาเต็มติ๊บนั่นกับพ่อ
ไว้มันกับบ่แม่นเด้เต็มที่ปานรายการบ่ดีเด้
เออ <laughs>
เอาสวัสดีครับ
มาโพดโพแท้น้อเนาะ มาแบบ มาแบบ มาแบบว่าบ่รู้เลย บ่รู้เรื่องเลยนี่
ฮะ
มาแบบแม่บ่รู้เรื่องเลยเดะนี่
บ่รู้ก็สร้างเจ้าแล้ว
ติ
คอยรู้คอยรู้
ติ
หลวงพ่อน้องผางเนี่ยหลวงพ่อน้องผางเนี่ย
อา ๆ ๆ
เราแต่สมัยตะกี้เราจ้างเสียงอีสานประจำ
เออ
บัดนี้ก็ตามยุคตามสมัย
เออ
เราก็มาให้ให้ไอ้โจเนาะ
เออ พ้อกันตั้งแต่อยู่ไสเกาะฮึ แต่เจ้ามาขึ้นวงแหม ช่วงใดล่ะ
ช่วงใดข่อยบ่ฮู้จักแล้วแต่แม่สิว่า
อืม ๆ ๆ อันนั้นมันผ่าน
แม่เสียแม่เสียลูกลูกหยอดตู้เท่าไหร่เนี่ย
หยอดเท่าใดหยอดมาเลย
หยอดตู้เท่าไหร่
อืม
แล้วแต่แม่สิ
แล้วแต่ แล้วแต่
แล้วแต่แม่แล้วแต่แม่แล้ว
โอนได้บ่แม่
โอนได้
อ่ะไอ้กดเอาอันนี้บัญชีน้อง
เออ
โอเคเดี๋ยวค่อยโอนให้เรา
<laughs> อือ อันนี้มาแต่ไสเกาะนี่ มาแต่ไสเกาะ
มาแต่ไสบ่หนุ่ม
สนมครับ
มาแต่บ้านเลยติ
แม่น
อยู่จั่งใด ไปจั่งใด มาจั่งใด
ลูกอายุจังซี่มาจังซี่ล่ะ
อืม ตอบแบบง่าย ๆ ตอบแบบง่าย ๆ โอ
โจโจโจนี่นะเป็นคนสปอร์ต
้ ครับ
เนาะ
แม่น
สตัฟฟ์
โจแล้ว
สตัฟฟ์พร้อม
สตาฟไกลๆกับกับสปอร์ตละ
<laughs>
เราไปพ่อบันกันก็ไม่แย่แหลมแหละกันไม่แย่ไม่แย่สุภาพเล่นแบบเดียวกันก็พี่
เข้าไปหาแม่ยายแหลมไปไอ้ แม่ยายแหลมใจ
เจ้าเห็นไป เจ้าเห็นคู่
ถ้าได้เห็นแม่ยายแหลม
คู่อริเจ้าไป คู่อริเจ้าอะ พ่อใหญ่แหลม
คอยต้องมาหาคนที่คอยต้องมาหาคนที่คนที่เป็นคนที่เป็นอ่าเขาเขาเรียกว่าเจ้าภาพเราก่อนสุดๆ
โอเค ไม่เป็นไรคร
คนรักผู้ใหญ่ได้เนาะ
ผู้หัลักผู้ใหญ่
บ อันนี้คือเป็นคนรู้จักความ เพิ่นว่าคันเด็กน้อยก็เด็กน้อยรู้จักความ รู้จักไปลามาไหว้ รู้จักบอก รู้จักกล่าว
กะตอน
อืม นั่นตั่ว นั่นตั่ว
กะตอนอันตอนไปเนี่ยอันบางที่ลูกก็สิบ่บ่อาจหูจักความเด้อ
แต่ว่าตอนมานี่เออ
ได้ละ
มึงอย่าฝ่าว่าให้กูเอาเองให้กูเอาเอง
เอาก็บอกก็บอกเรื่องจริงเนาะ
ให้กูเอาเอง
เอาตอนมาก่อน
ให้กูเอาเองก่อน
เอาตอนมาก่อน เอาตอนมาก่อน <laughs> โอ๊ย แม่นหยังก็ดีเบิดนั่นล่ะ ว่าแต่รู้จักไปลามาไหว้เนาะ ครับ อยู่ดีมีแรงครับผมครับผม
เอียงก็ดีหมดที่แม่ว่า
รู้จักไปลามาไหว้ อันใดก็ดีเบิด
ในยุค ในยุคใดก็สร้างเด็กน้อยเด็กน้อยมันฮู้จักไปลามาไหว้เป็นเป็น
แม่น แม่นแม่นคือเป็นเด็กน้อยรู้จักความ
เป็นเป็นเด็กน้อยรู้จักความแม่
แม่นครับ แม่น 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 รู้จักไปมา ไปลามาไหว้ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักต้น รู้จักตอ เพิ่นว่า
คอยมาหาเจ้าควันเลย
แม่น เพิ่นว่ามันดีตั่ว รู้จักความ เพิ่นว่าเด็กน้อยรู้จักความ รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ รู้จักต้น รู้จักตอ รู้จัก อ่า ว่าเพิ่นประมาณใดจั่งซี้
แล้วฝากแล้วฝากข่อยยังได้ก่อนไว้ยายสงกรานต์แล้วฝากข่อยยังได้
ฮะ
หำหำเบิ่งลูกลูกเบิ่งบักโจเด้อ
เอออืม
เบิ่ง
เลาได้เว้า
อ่า
เลาได้เว้ากับเจ้าอยู่แม่นบ่
แม่นแม่นครับแม่น
ติ ตั้งแต่ช่วงใดนี่
น่าสิอยู่อยู่สนามอยู่อยู่อยู่ข้างสนาม
ช่วงเจ้ามาขึ้นวงแม่นบ่
แม่นเอ่อที่ที่
ช่วงเจ้ามาขึ้นวงตอนเปิดหรือปิด
บ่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 ผมบ่ได้ขึ้นวง
บ่
แต่ว่าแต่ว่ามาขึ้นอยู่ข้างอยู่ข้างไอ้อยู่ข้างสาน้ำ
อ๋อ
ตอนรับว่าถ้าเสีย
อ่ะโอนก็โอนเอาตอนใดนี่
แม่ว่าอยู่ ว่าอยู่ โอ๊ยเนาะซั้นดอก หมู่เจ้าซั้งบ่มาหมดซุมเนาะว่าซั้นดอก <laughs> คำมอดมาแล้วก็ซั้งบ่มาเบิดซุมเนาะว่าซั้นดอก
ซุมื้อ
ว่าแต่ไปสำ
ท้าวโจเพิ่นว่าสิมามื้อใดสิมามื้อใด
เออ
ซ้ำกันกับพ่อใหญ่สงกรานต์ว่ามาหาน้องมื้อใดลูกมาหาน้องมื้อใดข่อยบ่รับปาก
บัด
แต่ว่าอ่า
แล้วแต่ช่วง แล้วแต่โอกาส แล้วแต่เวลา แม่นบ่
แม่นครับ
เออ อันนี้คือได้เวลาแล้วแม่นบ่นี่ <coughs> ฮะ
ผมบ่ได้ว่า
เอาละ
<laughs> แต่ว่าเซอร์ไพรส์ไว้ก่อน เซอร์ไพรส์ไว้ก่อน โอ้ งึดหลาย
ไปหาหัวหน้าโจ ข่อยบ่ได้ว่าข่อยบ่ได้ว่าสิมาหามื้อใด
เอามาส่ำ มาส่ำนี้ก็ดี ก็ดีแล้วล่ะ
หาหัวหน้าโจที่
คิดว่าเป็น อ่า
ได้ลูก
ใช้บอลโจเท่าไหร่
กูว่ามันสู้สิมาทายดูกูกูว่าตื่นเต้น
เขาเขามาซื้อเขามาซื้อของ
กูว่าอะไร
ครับ เขาบอกเกี่ยว
โอ๊ยเนาะ
เขาเขามาซื้อของเอาทีมเพื่อไปยังไง
บ่คิดบ่ฝันว่าคนดังสิมา
กูทิ้งบ่ได้หรอก
เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่
ครับ
โอเคครับ
เออ เออ
พู้นน่ะ เพิ่นเห็นกันน่ะ บ่ธรรมดา บ่ธรรมดาบัดนี้
สวัสดีครับ ผมลูกแพ้อุไร